ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะ อันนี้เป็นที่น็อตที่ผมยึดไว้นะครับผมข้างล่าง ผมจะเจาะเข้าไปเลยนะโอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมแค่นี้เอง นี่ครับจะมีวิงแล้วก็สกรูหลังจากที่รีแมปมา2เดือนนะครับผมว่ามันจะยังจะดีอยู่หรือเปล่านะครับผม
Words spill out of your mouth. You wish you were someone else. I miss you, but I know we miss what's up to you. Never once golden.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แล็คเกอร์ Rider นะครับผม วันนี้ก็จะมาใส่วิงใต้คางตรงนี้ให้ดูนะครับผมเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งนะครับเขาทักแชทมานะครับผมก็จะให้ใส่ให้ดูหน่อยนะครับผม ดูรอบๆรถนะครับผม รอบๆรถก็จะประมาณนี้เดี๋ยว EP ต่อไปผมจะมารีวิวของแต่งนะครับแต่ก็ไม่มากหรอกผมกำลังสั่งแบบ ไอ้นี้มาโอ้โหโดนเกี่ยว ผมกำลังสั่งแบบไฟเลี้ยวแบบเป็นแผ่นนะครับผมติดจะมาติดตรงนี้นะครับผม ที่ผมสั่งมาแล้วก็จะมารีวิวของแต่งให้ดูนะผมกำลัง สั่งซื้อของแต่งมาเพิ่มอยู่ ตอนนี้ก็ผมจะมาถอดตรงนี้ออกให้ดูนะครับผมแค่น็อตตัวเดียวนะที่ยึดโอเค เดี๋ยวผมจะถอด ออกก่อนแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ มีแค่ไขควงนะครับผมโอเคแล้วก็ เลื่อนล้อให้มันหนีออกจาก ตรงนี้ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะอันนี้เป็นที่น็อตที่ผมยึดไว้นะครับผมข้างล่างผมจะเจาะเข้าไปเลยนะผมจะใช้แค่ สกรูที่มันแหลมๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะขันออกมาให้ดู โอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมแค่นี้เอง นี่ครับจะมีวิงแล้วก็สกรูโอ้โหสนิมขึ้น <laughs> จะเป็นสกรูแบบแหลมอย่างนี้นะครับผม เนี่ยจะเป็นตัวแหลมอย่างนี้นะแล้วก็จะมีไขควงอันนึงนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากให้มันแน่นๆเลยนะครับผมก็ซื้อกาว 3M นะครับมาติดตรงนี้ยึดน็อต ขึ้นไปเลยนะครับผมมันจะแน่นมากนะครับผมแต่อันนี้ผมยังไม่ได้สั่งมานะไอ้กาวนะ ผมก็จะยึดตรงนี้ให้ดูก่อน ก็จะมีแค่นี้นะผมจะ ตอนแรกผมจะ มาวัดระยะก่อนนะครับผมอันนี้มันจะเหนียวนะมันไม่แตกนะครับผมถ้าเราใช้น็อตตัวแหลมแทงก่อนนะ ผมจะเจาะยึดขึ้นไปเลยนะครับผมเพราะว่ายังไงมันก็ ไม่ต้องเสียดายนะครับผมเพราะว่ายังไงมันก็ใส่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะสำหรับผมนะมันไม่ได้ถอดอยู่แล้วนะครับผม โอเคแล้วก็ผมจะ กะระยะแล้วก็จะเอา น็อตตัวนี้มาขันแบบขันให้มัน นำร่องก่อนนะครับแล้วก็ ผมจะเอาใส่เลยแล้วกัน โอเค ผมก็จะนำร่องเสร็จปุ๊บผมก็จะมา ยึดใส่เลยครับผมแต่ถ้าใครแบบ มีกาว 3M ก็สามารถ ใส่กาว 3M ติดไปด้วยนะครับผมจะได้แน่นไปกว่า น็อตอีกนะครับผมก็จะขันน็อตขึ้นไปเลยแล้วกัน โอเคไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า <laughs> น่าจะเห็นแหละโอเคขันพอประมาณนึงนะครับผมก็มากะระยะ ไอ้วิงเราจะเอาประมาณไหนนะครับผมประมาณนี้เราก็ขันแน่นได้เลยนะครับผม ผมก็จะขัน โอเคแค่นี้ก็น่าจะแน่นแล้วนะครับผมนี่ แบบ มันจะขยับมันจะซ้ายขวาได้นะแต่ถ้ามี มันก็แน่นอยู่นะแต่ถ้ามีกาว 3M ติดมันจะขยับไม่ได้นะโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ดูมุมข้างหน้านะ มุมข้างหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ มุมด้านข้างก็ จะประมาณนี้ โอเค มาด้านนี้บ้างนะครับผม ถ้าใครใส่แบบนี้นะ ผมว่า ผมจะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งมาใส่อยู่นะไม่รู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่า เคสนี้ก็น่าจะสวยแหละ โอเคผมจะแถมให้แล้วกันคลิปนี้ ผมจะแถม ที่ผมไปรีแมปมานะครับผม โอเคเดี๋ยวผมมานั่งคุยดีกว่า ผมก็จะมาพูดถึงหลังจากที่รีแมปมา2เดือนนะครับผมว่ามันจะยังจะดีอยู่หรือเปล่านะครับผม สำหรับผมนะครับผมที่รีแมปมาก็เพราะอยากให้แบบลากรอบให้มันสูงๆนะครับผมก็ได้พูดไปในคลิปที่ top speed แล้วล่ะอันนี้ก็จะมาพูดถึงข้อดีมานะครับผมก็ตัวนี้แหละครับผมที่ข้อดีก็คือแบบ มันลากรอบได้สูงขึ้นนะครับผมปลดรอบที่เกียร์6ที่ 9,500 รอบนะครับผมมันจะไม่ตัดแล้วล่ะอันนี้ผมไปจูนแบบจูนยิงมานะผมตอนแรกก็ นะตอนแรกมันสนุกนะครับผมแนะนำให้แบบจูนแค่ปลดรอบก็พอนะไม่ต้องจูนแบบยิงนะครับผมเพราะว่าหลังๆมานี่แบบรู้สึกแบบรำคาญนะครับแต่ว่าผมก็มีวิธีแก้ที่ไม่ให้มันยิงนะครับผมก็จะแบบเวลาเราผ่อนใช่ไหม ผมก็จะกำคลัตช์เอานะครับผม <laughs> ก็ไม่ให้มันยิงนะแต่ถ้าปล่อยคลัตช์นี่มันจะยิงนะครับผม โอเคตอนนี้ผมก็ใช้มาประมาณ เดือนกว่าๆเกือบ2เดือนแล้วล่ะที่ไป remap มานะน่าจะ2เดือนแล้วมั้งผมว่า มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมถ้า remap มานะผมยังไม่เห็นปัญหานะผมก็แบบแช่บ้างนะครับผมก็มีแบบขี่แช่บ้างมีลากรอบสูงๆบ้างนะเรื่องของอัตราน้ำมันที่มันกินนะ ผมคิดว่าถ้าขี่แบบแช่รอบสูงๆที่มันอยู่ประมาณหมื่นรอบอย่างนี้นะครับผมขี่ไปแช่ไปนานๆมันจะกินมากนะผมมันจะกินน้ำมันมากนะที่สังเกตนะแต่ว่ามันก็ปกตินะผมถ้าขี่แช่รอบสูงๆนะครับผมมันจะกินน้ำมันเป็นปกติทุกคันนะครับผมถึงไม่ remap มานะนี้ถ้าขี่แบบปกตินะครับผมอยู่ที่ไม่เกิน 9,500 รอบนี่ก็เป็นรถปกติที่ยังไม่ปลดรอบนะครับผมก็จะไม่กินน้ำมันนะครับผมจะกินแบบตามอัตราน้ำมันที่มันกินอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องกินน้ำมันนะครับผมมันอยู่ที่ การขับขี่มากกว่านะครับผมถ้าขี่แช่นานๆก็กิน กินอยู่แล้วครับ ถ้าไม่ปลดรอบมันก็กินนะครับผมอันนี้ของที่แบบหลัง remap มานะ ข้อเสียนะครับผมข้อเสียก็ยังไม่เจอนะ ข้อเสียของหลังจาก remap นะ อันนี้ต้องรอดูไปนานๆนะผมว่ามันจะมีอะไรเกี่ยวกับเครื่องหรือเปล่านะ มันก็อยู่กับที่คนขี่ด้วยนะผมไม่มันต้องแบบไม่ใช่ remap มาไป ขี่อัดยาวๆนะผมแบบอัดยาวๆแบบตลอดเลยนะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะ เราต้องดูแลรถตัวเองด้วยนะครับผม หลังจาก remap มาก็ประมาณนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ที่สังเกตนะก็จะมีแค่กินน้ำมันขึ้นนิดเดียวนะครับผมนิดเดียวเอง ผมว่าผมแนะนำให้ไปปลดนะ เพราะว่ามันขี่แบบไม่สนุกเลยนะผมปลดมาก็ได้นะ ก็ดีอยู่มันขับขี่แบบสนุกขึ้นมากนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ผมก็แถมให้หลังจากที่ remap มา แล้วก็ใส่ วิงใต้ไฟนะครับผม ก็ประมาณนี้นะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า เพราะว่าคลิปหน้า จะมารีวิวของแต่ง ทั้งคันนะเดี๋ยวผมกำลังหาใส่อยู่รีวิวของแต่งก็ไม่มากนะครับ ผมก็ราคา มันก็เกือบเกือบครึ่งครึ่งหมื่น <laughs> แต่ว่ามันมีนิดเดียวนะ แต่ว่าราคามันก็ประมาณนั้น โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ